เอ้า เสี่ยบอย
มาแล้ว เออ
เป็นจังไง
ฮะ
เป็นจังไงเมื่อนี้ขี่ยังมาสกูตเตอร์
โอ้สกูตเตอร์
โอ้จำแทบบ่ได้ครับเสี่ยบอยเฮา
อ๋อ มาใหม่แล้ว
เอาเป็นอย่างนักๆอยู่ทางหลังนะ
เออ แนวกินแล้วครับ
เอา
โอ้ยเนี่ย
เพิ่น เอฟซี โอ้ทางเชียงรายบ่
เอฟ ซี ไผเบาซื้อถือเด้อ
โอ้
เอฟ ซี
มานาสตอรี่
มานาสตอรี่กับ ลุงจิมมี่
แหม
อ่า
แก้วเฮ้ย
โอ้ ลืมปิดสวิตช์โอ้ยเอา
โอ้
ห้อย
ลืมปิดสวิตช์ลืมปิดสวิตช์
ครับผม
บ่อยบ่อยนะครับ
สุดเซอร์ไพรส์จริงๆเลยครับ
อืม
ร้านบ่อย
เอฟ ซี
โอ
นะครับ
อันนี้เอฟ
้
ซี ขาประจำ
นะฮะ
เอฟ ซี ของมานากับจิม
เอฟ ซี ตัวยงนะคะ
มานากับลุงจิมมี่
มี่เรื่องจริงนะครับ
อ่าเอฟ
ทางเชียงรายบ่
ซีของจมรจ
อยุธยาบ่
นะครับจม
ของผมน่าจะเป็นผู้ชายนะ
เออ ผู้ชายผู้ชาย
ครับ
ใช่
วันนี้
เป็น
มันโทรมาหาผม
วันนี้เอามาเท่าไหร่ครับวันนี้
เอ่อเราก็ไม่เอ่ยนามนะครับ
เราไม่เอ่ยนาม
โอ้ออเดอร์เข้ารัวๆครับยังมา
กี่กิโลครับวันนี้
โอ
ดิ
อ่า
้ออเดอร์เข้า
หลาย
มื้อนี้จัก
รัวๆอ้าว
อยู่เลย
มื้อนี้จักโลมื้อนี้
โอ้โหเอาแค่ถ่ายเผินๆก็พอเนาะ
เขาแค่ถ่ายเพื่อนๆแต่เยอะเยอะ
โอเคหมูหมูหมูนะครับ
เยอะบ่มื้อนี้
เยอะมาก
วันนี้ไม่น้อยต้องสี่กิ้โล
โอ เอาหมูมาส่งเลยนะครับพี่น้องเสี่ยบอยเฮา
โอเค โอ้บ่เผินแล้วบัดนี้บ่เผินแล้ว
เพิ่น ครับ
ป๊าดจิโธ
เ
บ่เผินแล้วแบบนี้
ออเพิ่นแล้วหลายครับเพิ่นเอามาให้
นี่ก็
เอาเจ้าลองเว้าเบิ่งว่าเจ้าแบบว่า
ทางเหนือ
เว้าสรรพคุณเนื้อของเจ้านี่
เอา
คุณภาพอะไรเนี่ยผมว่า
โอ้รีวิวปานนั้นเลยบ่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมัน
ไหมบางคนเขา
เออเนื้อ
สิมัน
สิสั่ง
หมูได้เนี่ย
มันสิฮอดแปด
ไปอีกเด้
ใส่ใส่ใส่หวานครับใส่หวาน
แล้วโอ้ย
ไส้หวาน
ใส่หวานนะครับ
บ่ขมใส่มาใหม่ใส่แม่มือเช้านี่แหละ
ใส่ใหม่ๆ
ฮะ
เนื้อกระสด
เนื้อกระสด
ครับผม
มีลิ้นพร้อมนะ
มีลิ้น
โอ้มันนี่ไม่ลิ้นพร้อมนะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อของเบทาโก
เบทัดโก
ไส้จะเป็นของซีพี
โอ้โห
ลิ้นจะเป็นของเบทาโก
อ
อาหารดีๆ
อ่ามีจานืดีๆผมเอามาให้
ม
ขอบคุณ เอฟ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ซีนะครับ
ถูกหลักอนามัย
เอฟซี สำหรับท่านใดที่สนใจเนื้อหมูผม
คุณมานาครับ ท่านนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี เรายูทูบเบอร์
ครับผม
ของลุงพลทุกคนเนาะโทรสั่งจองผมมาได้
ครับผม
นี่แหละที่เบอร์ทู
เบอร์โทรศัพท์พี่
ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เก้าเก้าห้า
ศูนย์
เอาร้าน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 
เจ็ดครับ
ครับผม
อีกที่หนึ่ง
ร้านเฮียบอยหมูสดครับ
เอออันนี้
อีกที่หนึ่ง
เฟซบุ๊ก
ร้านเฮียบอยหมูสด
บอยหมูสดนะครับ
เบอร์โทร
ครับผม
เบอร์โทรศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่เก้าเก้าห้าเจ็ดครับ
ขอบคุณครับ
ครับเลขที่บัญชีค่อย
อืม
add เบอร์มาแล้วก็ทักไลน์เข้าไปหาผม
คุยกันเอา
แล้วจะแล้วจะคุยกันทางไลน์เนาะ
เออเอาจากโลเอาจากขีดกับจากมากันเอาจากโลเอาจากยังกันว่ากัน
คุณ เอาจากโลกันจากไหนราคาเท่าไหร่จะคุยกันทางไลน์เนาะ
ครับผม
เขาก็บอกออกชื่อเลขที่บัญชีจากไหนแต่เขาจะคุยกันในไลน์นะครับครับผมโอเคครับขอบคุณ
ครับผม
รถยังมี
ครับ
เอ้า
ฮะ
เพื่อรับมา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 นี่ค่อยรับเลยมานี่
เอาเอามารับมารับสองคนสองคน
เอาเอาถ่ายรับถ่ายรับถ่ายรับเอาเอาเอา เอฟ ซี ของลุงมานะ
สองคนมารับ
พ่อรับแทนก็ได้พ่อ
โอเคครับ
ให้ลุงกิมรับแขกก็ได้เอา
คืออยู่บ่
ไอ้ลูกพื้นแล้วรับรับเลย
อืม
อ่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็มาอีก
ครับผม
เอา
ก็เอ
เอาเอาเอา
รับมอบครั่บ
อ
นี่
ให้เจ้าไปตอบในในในคอมเมนต์เนี่ยเด้อ
ก็รับเนื้อหมู
ครับผม
เพราะว่ามีคนขอเบอร์เจ้าเยอะอยู่นะฮะ
นะครับจาก เอฟซีจออ่ารมวจกับมานาสตอรี่นะครับครับผมอ่านะครับก็รับมาแล้วนะครับ
โอเคครับ ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในอัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์อยู่ในนั้นเนาะ
โอ้มีคนขอเข้ามาขอเบอร์เข้ามาเยอะเลย
ไม่ไม่ไม่คนขอเบอร์ผมเยอะผมตอบไปนี่แหละครับผม บางทีเพิ่นก็ add ไลน์ผมมามามาขอราคาหมูจักบาทเดี๋ยวผมจะ
โอ
อืม
เพิ่นจังสิสั่งอีกทีนึง
้ ครับผม
ดูหน้าอกหน่อยสิ ก็รับแล้วก็จะเอาไว้ในนั้นแหละ
อะไรครับ
อ๋อจะดู
ถังน้ำแข็ง นะครับ
โอ้สิบ่ได้ภาษากันเปื้อนมาให้เอฟซีทุกคนนี่บ่นี่ยูทูบเบอร์ใส่เนาะ
อ่านี่ไม่ไม่ใช่ของคนหนึ่งคนใดนะครับ ของทุกทุกคนนะครับ
เวลาทายกันก็สิเห็นเบอร์โทรเด้
ก็จะได้โฆษณาไปในตัวใช่ไหม
เออเป็นโฆษณาไปในตัวเนาะก็เห็นเพิ่นทายกันเห็นแต่อันนี้เนาะ
อันนี้กุศโลบาย
หมูเวลา
กุศโลบายของพ่อค้า
เอาใส่ผ้ากันเปื้อนเบิดทุกคนแหละทายเนาะ
แน
ได้นะครับ
่
<laughs> ก็คือได้นะอืมจะพากันเปื้อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องผ้ากันเปื้อน
อืม
พี่ทำเป็นเสื้อแขนยาวมาเลย
โอ
แล้วก็สกรีนด้านห้ลังมา
โอเคโอเค
เอามาแจกมาแจก
จะได้ใส่เป็นทีมเลยนะคะ
เนาะ อืม
เอามานี่เอาเอี่ยมมาใส่เหมือนกันก็ได้เอาเล็ก
ดีกว่าเป็นเอี้ยมอีกพี่
เออเดี๋ยวผมเสียเอี่ยมให้เพิ่นใส่จะ
ๆจะได้โฆษณาให้
เอาเป็นเสื้อแขนยาวเลย
เอามาจากตัวหนึงกับพ่อดอกอะนะ
เอาเอาเอี่ยมเล็กๆขนาดนี้
หน้าตัวเดียวอีก
แม่แม่แม่มาใส่เนาะ
เดี๋ยวก็มีแบบนี้
อืม บอกแล้วผมเสียมาไว้ให้จักตัวสองตัวเพื่อแม่ครัวไปเทกับข้าวเนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม
เอ
กันเปื้อนเฮ็
ครับผม
กดไลค์กดแชร์
อโอเค
ดกับข้าวเดี๋ยว
กดกระดิ่งให้พี่หน่อย
โอเค
ผมเสียมาให้
channel ด้วยนะคะ
จังทายให้กันอยู่ในนี่นะก็สิมีนะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับ
โอเคเอามื้อนี้คือบ่ไปหามื้อนี้
เนื้อหมู
ฮะ
มื้อนี้คือบ่ไปโหลดไวไฟ
มื้อนี้บ่คลิปข่อยพอได้พออยู่
อืม บอกโอ้ยังบ่พอเนาะโอ้ ไปถ่ายมื้อวานนี่ไปถ่ายกับเมียเนาะเออเจ้าไปรีวิวเมียข่อยเนาะถ่ายโหลดยังมาแรกวันสองทุ่ม
เปิดตัวเปิดตัวแม่บ้าน
เปิดตัว
แม่บ้านเสี่ยบอย
เมียผมเนาะ ตื่นขึ้นมาเมียข่อยดังขามขึ้นครับว่าโอ้คนเบิ่งไปสองหมื่นตายเมียข่อยตื่นขึ้นมาโอ้โห สองหมื่นโอ้เก็บชี
เปิดตัวแม่บ้านเสี่ยบอยนะครับ
เออเป็นตัวแม่บ้านเสื้อบ่อย
เออเจ้าของเขียงหมูนะฮะ
จะถ่าย ถ่ายแล้วเพิ่นเอาลงประมาณสองสามทุ่มนี่แหละข่อยเข้าไปเบิ่ง
เพราะว่าข่อยที่ข่อยบ่ลงเลยเพราะว่าหมู่บ้านข่อยทั้งพุ่นข่อยทายเจ้าไว้แล้ว
บ่
ให้ลั่นไปทีละอย่าง
โอ้ลั่นไปเทละอย่าง
เออพอดีได้เวลาด้วยก็อ่าปล่อย
เออเอาอยู่ ข่อยกำลังสินอนเดี๋ยวสองทุ่มมึงโทรทัศน์อยู่
เออหั่นล่ะ
ลั่นขึ้นป๊าดดูข่อยละตื่นขึ้นมาข่อยละปลุกเฒ่าเฒ่าจังมาเบิ่งดูว่า
เออ
จะดังขามขึ้นแล้วเขาว่าโอ้ โอ
เอาเอา
้
นั่นล่ะ เอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ครับยังยังสิมากินแกงเห็ดเพาะเดี๋ยวนี้นะ
แล้ว โอ้เห็ดเพาะ
ฮะ ออกแล้วเขาจะเอาไปขายอยู่งั้นเขาจะไปแลกเอาหมู
อืม
เขาจะเก็บเห็ดเขาจะก็อยากกินหมูเนาะ
อืม
ไปแล้วเห็ดเพาะเห็ด
เอาเอาหมูเอาหมูกับเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง
แลกกัน
แม่แม่ก็ตื้มเงินให้เราพอมันละแล้วเขาไปอยากได้หมูท้องหลายดอกเออแล้วก็เอาไปจักครึ่ง้โลนี่ละพอได้แกงให้ซื้อ
โอ นี่นะฮะ เอาเฮาก็แลกกันเนาะมีหยังก็แลกกัน
แม่นครับ
อันใดที่เฮาต้องการเอามาแลกกันก็ดีครับบ่ต้องใช้เงินใช้ทอง
แม่นแม่นแม่นครับถ้าอยากได้หมูเนี่ยก็โทรหาผมนี่ล่ะผมเที่ยวมาดูอยู่ดอกอยู่นี่นะ
ครับ
อืม
แม่นอยู่ นั่นล่ะ
นั่นแหละก็พอได้มานะสิมาเลยบ่มีหมูมาเมียก็สิจมนี่แหละ
เออเมียก็สิจ่มเมียก็สิว่า
ไปไปเฝ้าใส่ถุงไปให้เพื่อนเพิ่นว่า
เออ
เขาก็ได้มาข่อยก็อยากมาแล้วล่ะอยู่นี่ก็เห็นอยู่แวบๆอยู่เมื่อเช้าน่ะข่อยก็สิมาแล้ว
เออ
พอดีโทรศัพท์ดังเพิ่นโทรมาได้พุ่นล่ะ
โอ
เอฟ ซีเจ้าเด้อเนาะ
้
เอฟซี
เออ
ฝากถึงลุง
เอาเอาเนี่ยมีมี
ลุงจิมมี่
เออนี่ๆๆๆ เขาไม่ได้ตอบโอ้อยู่ในเคียงอีกตัวเออเพิ่นขอเบอร์เจ้า แต่ว่ามีหลายคนอยู่ในใต้คอมเมนต์น่ะขอเบอร์เสี่ยบอย ขอเบอร์เสี่ยบอยหน่อยข่อยก็บ่ได้ตอบบ่ได้ว่าอยู่ข่อยก็ว่าเออคันเจ้ามีเวลาเจ้าก็เข้าไปส่องเบิ่งนี่เด้อส่องเบิ่งว่าเอ้ยเนี่ยนี่ครับเบอร์ผมเบอร์นี่เบอร์นี่ละอยากได้หยังก็สอบถามมาเด้อจังซี่
ครับครับเพื่อเพื่อจะสั่งหมูเนาะ
ครับผม เอาเอาเดี๋ยวได้คลิปเดี๋ยวสิโทรไปหาเด้อ
ครับผมครับผมผมถ่ายอยู่ดอก
เออเอาเอา
สิพาไปเบิ่งเงื่อนหลังที่เขาคุยกันเมื่อวานนี่
อ๋อบ่
แม่น
มันเศร้าอีกนะ
เออ
ข่อยยังมีหวังอยู่บ่นี่
เมื่อวานที่เขาโทรหาเนี่ยเราบ่อยู่
โอ้
ไปธุระแต่มื้อนี้เราอาจจะว่างก็ได้
ข่อยข่อยก็ท้อแท้ใจอยู่เพราะว่ามือข่อยก็คาดหวังบ้านหลังนั้นพันหาเห็นไหม
แมนแมน
เออข่อยก็คาดหวังอยู่เด้ ว่าข่อยสิได้เพราะว่าข่อยก็โอ้ย ดีใจแล้วละหมู่พวกเขาก็อ่าได้บ้านได้ซองแต่ว่าของก็ได้ได้เอ่อยังหาพันได้แต่ว่าก็ได้เปิดพ่อมามือต่อมาครับ เจ้าก็ว่าเขาเขาปล่อยไปแล้ว
เออเออหลังนั่นล่ะเดี๋ยวเจ้าไปหาข่อยไปโหลดตอนบ่าย
เออเออ
หาข่อยอยู่หั่นแล้วเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งคุยกับเราแล้วเรามาแล้ว
ครับครับครับ
เราสิได้เข้าไปต่อไฟให้นะไปเฮ็ดของให้
เอาเอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ไปถ่ายกินแกงเฮ็ดเพาะอยู่
เออเอาสันเอาสันเดี๋ยวค่อยกินข้าวอีนี่ก็ได้มากินข้าวนำกันซะนะ
ครับครับ
เอาตอนนี้ก็
ครับผม
เอาคือเมื่อเร็วแท้มาแต่โดดนะ
มันมันผ่อนมาไหนแล้วมัน
มากินข้าวกินน้ำกัน
ไปเลยนะมันผ่อนมาไหนคือมอเตอร์ไซค์ได้
มันขี่เครื่องบินมา
เอ้ามอเตอร์ไซค์ยังมีคันเร่งเนาะอันนี้มันเป็นเกียร์นะเกียร์นี่ก็ปุ๊บเกียร์สองปุ้งไปเลย
นะฮะแล้วก็จะไปทำงานต่อ
แม่มาซี่นี่แม่
โอ้แต่ถามว่ามันเบรกอยู่บอกครับถ้ามันได้ขึ้นแล้วถ้ามาเลยแต่คอยถามสิไปหาไม่ได้เท่านั้นเบรกกูอยู่ครับ
ลูกหวกนะครับ
ที่เห็นว่ามันใจมากเนาะแต่ก็เบิ่งเอาแล้วเบิ่งไกลๆเอาแต่ถามว่าพี่บ่เป็นตะล่มโมโหจะมาแรงแต่ก็จะต่ำล่ม
ถ้ามีใครเรียบร้อยไหม
เดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวฝากไปซื้อ
โอ้ยเบรกกูอยู่จะเบรกกูอยู่
บอก
ไปเบิ่งไม่ค่าขายงอไหม
มันผ่อนบ่ได้คือมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์มันยังผ่อนเลยเนาะ
บ่ได้บ่ได้
มันมันแตะเกียร์นึงก็คือไป
ผิดศีล
เกียร์สอง
โอ้ยแม่กูคนว่าเบาเนาะ
สินข้อใดก็สินข้อใดวะ
วิ่งพอไหน
ที่ได้ผู้เดียว
อะไร
แม้แต่ท่องสินยังบ่สินห้ายังบ่รู้จัก
กาเม
อื่นขี่น้ำไหน
บ่แม่น
บ่บ่ได้ครับที่ได้กินได้ที่ผู้เดียว
บ่บ่บ่แม่นสอนนะผู้อื่นขี่ไปคือเจ้าใช้ในเงื่อนขี่
ได้โอ้ยเมียข่อยก็ขี่บ่เปลี่ยนผู้ใครขี่เปลี่ยนแต่ซื้อมามือแรกข่อยก็ใส่เบาะแล้วก็ขี่อยู่กับลูกพอโดนเขาโดนเขาแล้วบางทีก็ถอดเบาะออกแล้วบ่
ครับคนเด้อมือใหม่สิมาไหม
เอามาจากไหนเด้อ
มา
จะมาจากไหน
ก็คือตัวมาแล้วมาซื่อๆมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้โหคือข่อยเขามาซองเบิ่งผู้ใดอยู่นี่ว่าตะกี้ที่ข่อยมาเมื่อแรกนี่บ่
กินได้เด้อทำไม
จังอันสิมาขายปลาเพิ่นก็ตัวนี่แหละ
บ่โอ้
ถ้ามันจะได้ปลาจะปลามาส่งเพิ่นเนาะ
ตันลินยัง
ฮะ
ปลายังปลายัง
ไปยังครับ
ปลานิ่ปลา
ไปยังครับไปยังครับ
ปลานิ่ปลาดุกไก่นี่ปลานิ่ปลานิ่ซีพี่ปลาดุกซีพี่ปลาดุกเยทโกปลาจีนปลานิยาปลาส้มเบีย
อ๋อครับผม ว่าเป็นพันปลา เพราะว่าลุงจิมมี่เพิ่นจะได้พันปลาคันมีก็เพิ่นสิเมาอยู่เพิ่นว่าจะมาปล่อยหนองสา เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับเสี่ยบอยมาทุ่งนาลุงพลแล้วนะครับ ทุกคน
เอาละเจอกันใหม่
ครับผม
เดี๋ยวรอรับออเดอร์เพื่อเพิ่มมือแรงอีก
ครับผม ไปไปไปเดี๋ยวเจอกัน
ครับครับ
เพื่อ
เอาเจ้าคือบ่มา
เดินทางปลอดภัย
เนี่ยเนี่ยไปหากันคู่มือเนาะมือไหนบ่มากก็คือบ่มาเนาะคือบ่มาเนาะ
เออ
เดี๋ยวถ้าตอนบ่ายถ้าไม่ขับไปโหลดคลิปว่าจะพายเบิ่งเฮือนละงาน
เออเดี๋ยวพาไปพาไปไปเด้อ
อืมครับ
ถ้ามากินข้าวน้ำกันกะไป
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับเสี่ยบอยพันมา ส่งหมูให้ให้เฮาครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเมืองคลิปไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่วันนี้ครับ